เออส้มตำ
อือหือเหนื่อยๆมาอย่างนี้ถึงบ้าน
ส้มตำเบลเยียม
หมูย่าง อะไรนะปลาซปลาแซลมอน
ปลาไซมอนอืม
กระดูก กระดูกนะ กินกระดูกนะ พากินกระดูกนะ
โหนี่ของแท้ของแซ่บ
<laughs> เลี้ยงกระดูกนะ อืม นะ มาจ้ะพี่น้องขาพี่ปองดันไปนั่งคนละฟากว้าย
อืม อืม
อืมแม่ครัวทางนี้ เอออะ
โอ้ชื่นใจ
ชื่นใจ
อืม
กินแล้วมีแฮง
กินแล้วมีแฮง
อืม อร่อยมาก
เอ้
ชื่นใจ
ย
ช่วงหน้า
อืม
มาค่ะพี่น้องขาอืม มาถึงบ้านแล้วกินแซ่บ
อืม
อ่ะ จัดนะคะคุณพี่ อ่า ปิดท้ายส่งท้าย
นะ ไปชมดอกไม้มาแล้วมากินข้าวก่อนจะกลับบ้าน
ขนมจีน อื
อืมบ่ได้กลับบ้านดิไปฮอลแลนด์ต่อ
ม ต่อ
อืม
เอาข้าวสักหน่อยพี่ พี่สายพินบอกว่าข้าวไม่ตกท้องหลายวันแล้ว
อืมหลายมื้อแล้วอืม
หลายมื้อแล้ว
กินแต่
แต่
นะคะ
ฝรั่ง
กินแต่ฝรั่ง
<laughs> จุกฝรั่งในช่วงนี้ นี่ก็เอาลงไปคลุกงี้ ได้น้ำซอส
อืม
อ่า อืม
อืม
ช้อนยังไม่ได้ชนนะคะ
บอกเลยว่าแซ่บมากอืม
อ่า อืมยายจ๋าเป็นคนชอบกินผัก
แต่พี่ไม่ ปลานี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่กินได้อยู่
อืมใช่ไหม
อืม
น้อง
ปลานี่
ชอบปลา
ปลาได้อยู่แต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ มาเด้อน้องๆ
อื
เบิ่งดอกไม้แล้วมากินข้าว
ม มาถึง
จะได้มีแฮง
ต่อ เดี๋ยวนี้เขาจะไปสวิตกันสองคนนะคะ ตอนกลับ อืม
นางขับรถนานนาง แต่รถติดมากนะ
อืม
เป็นครั้งแรก
อืม
อืม
<laughs> คุณสวีเดนสะใภ้เบลเยียม แต่วันนี้รถติดจริง
อืม
นะพี่ปอง
อืม
อืม
จริงใช่ช่วงกลางวันอ่ะมันจริงมันไม่น่าจะติด
สะพายรถติด สะพายรถติด
โอ้เฟรนช์ฟรายอืม one little bit more
อืมเก่ง
No, it's okay.
อืม just nice อืม
อืม
Mhm.
อืม กินป่ะจ้ะ
อะไร ก็เรียกผัด พี่ทำซุปนะเอาไปต้มซุปใช่ไหม
อืม อืม
อืม
เพราะมันติดใจกินดิบเนี่ย
พี่ไม่ชอบกลิ่น
อืม
กลิ่นมันเหมือนลูกอมของสวีเดนอะ
อืม
อืม
เอาทำซุปได้อยู่ หวาน
ลองชิมหน่อย
อืมหวานหวาน
แรกๆกินว่าขิว พอกินไปกินมาชอบ
นะ
ลองแซ่บ
แล้วก็ผายลมดี
อืม อ่าห่อกับหมูลองเบิ่ง
อืม
เอาก็หวานนะมันมีรสชาติแตกต่างกัน
กินมันเนี่ย
อืม
อืม แต่ค่อยหมัก
อืม
อืม
ปนกับผักนี่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปซอยเอ่อซอยฝอยๆแล้วทำเป็นสลัดกับผักอันนั้น
อืม ใส่กับผักนี้พอดีเลยแล้วก็หมู หั่นใส่กัน เบิ่งเด้ออาหารอย่างมันมาทออาหารบ้านเฮาอยู่บ่
แมน เหนื่อยๆมาโดดใส่ตะปลาร้าเนี่ย
อืม อืมแซ่บแต่แซ่บว่าทุกคน
อืม อืมจริงๆเข้าไปหาฝรั่งจะมีอะไรเฟรนช์ฟราย แฮมเบอร์เกอร์อืม
แต่จริงๆว่าถามเขาเขาอยากกินไหมแต่ว่ามันเป็นอาหารจานด่วนของเขาไงเหมือนเราผัดกะเพราเนาะ
อืมอืม อืมอืม
พี่ปอไหม
อืมใช่
อืม อืม
อืมอืม sorry sorry
จัดไปเต็มที่
อืมขนมจีนเส้นน้อยดีมาก
เดี๋ยวแบ่งไป
ไม่เอาไม่เอาที่บ้านเป็นลัง
เอา ไม่จะได้เผื่อไปหาเจออาดี้ที่นู่น
อืมที่บ้านเป็นลังน้องจ๋าไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ค่อยได้กิน อยู่แกซะส่วนมากเรื่องของเรื่องอะ ไม่ได้อยู่เอง
ช่วงนี้มีคนจ่ายอาหารให้ อืมอ่ะให้กระดูก
อืม
อ
อืมืรับมานี่กระดูกกินอ่ะอืม
ม
ก็กระดูกติดมันนะอืมรักพี่มากเอากระดูกไป
อืมอืม
อืม
อืมให้แกชิมนิดสักชิ้นนิ อืมมันหมักเครื่องนะ
คุณดูสมอกกันไหม
ออกหวานอันนี้เอาเนื้อเอาเนื้อนะเอาเนื้อ
ไทยสไตล์ ไทยสไตล์
เขาเขาเป็นคนไม่ปนนะน้องจ๋าอืมเขาเขา
อ่าโอเค อืม
คุณดูสมอกอะ
Ja, det jag.
ไหมไหมอืม
อืม
แกบอกไม่เอา แกเป็นคนที่ฮะ
เขาขืนป่ะน่ะเขาขืนกินเปล่าเนี่ย
ฮะก็กินอาหารแบบถ้าอยู่ในจานกินแค่นั้น
อืม
อืมกินแค่นั้น
ก็สไตล์ฝรั่งแหละ
แต่เขาแบบนั้นค่ะ
อืม
จานเดียวนั่งจบเลย
อืม
แกไม่เขินหรอกแกเป็นคนไม่เขินคน
ฉันก็ไม่ขืนฉันฉันก็ไม่เห็นเธอ <laughs> ฉันเห็นแต่อาหาร
อืม อ่าแกไม่แกไม่เขินอืม
อืม
อืมผักแม่แกไม่กิน
กินไม่กินเข้าไป
เอาแบบง่ายๆเร็วๆทำไมเขากินมะกรูด
อืม แกไม่กิน
ว่าฝรั่งชอบจะเป็นผักสุกซะมากกว่า อืม
แต่ไซมอนเบน
Vad sa du?
ไซมอนเบนเบนไซมอน
ลิป
ไซมอนเบน
Jaha.
อืม
บอกเขาด้วยเนื้อไม่กิน
<laughs> ดีนะไม่ต้ม หัวว่ารอ
ส้มตำกับเบียร์เย็นอร่อยมาก
อื
แซ่บมากฟินเวอร์
ม
อยู่ไหนก็ได้ดื่มเด้อ
อืม
บริยากกับไผเด่น
<laughs> อยู่ไปไหนก็สะดุมสมบูรณ์ อือฮึ
ไม่ใช่คนดีแต่ไม่ใช่ผู้ร้าย
อือหือ
โอเคไหมจบไหม
การดื่มไม่เรียกว่าดีไม่ดี คนจะดีหวานหวานแหววแหววอืมนะไม่ต้องพูดถึง คนที่เหล้าอย่าไปเรียกว่าคนไม่ดี
อืม
ไอ้คนบอกกินเหล้านี่ตัวดีอะนะอืม
เฮ้ยว่าตัวว่าตัวเองไหมเนี่ย
หัวก้อยที่เหล้ามาก่อน <laughs> ก้อยคนเลว
เร็วที่ผ่านมาแล้ว แต่ทุกวันนี้เป็นคนดีดี ไงเฮาเฮาดีเบิดทุกมื้อเนาะวันไหนเราก็ดี
อืม แม่น <laughs> ดีในแบบของเรา
ไม่ชมตัวเองจะรอให้ใครชม
อ่า กินข้าวเหมือนกันเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เราได้กินอยู่นะกินข้าวเหนียว
อืม ไม่เคยใส่ลูกอันนี้นะพี่อ่ะ
อือหือของอร่อย
มะกอก
อืม ไม่ไม่เคยอืม
ใช่ไหมธรรมัส มันจะหวานน้ำลาย
อืม ไม่เคยใส่แต่รู้แล้วว่ามันอร่อย
อืม ที่นี่หากินยากอันนี้พี่ปองหอบมาให้นะ
เออ
มาเมืองไทย ร้านไทยนานๆจะเจอ
หอบมาได้อีกต่างหาก
อืม ลูกสุดท้ายแล้ว
บ้านนอกมีอยู่แต่ไม่เคยกินไง
อืม
บ้านนอกมีหล่นอยู่
เหรอ
ลูกเนี่ยแต่ไม่เคยกิน
พี่กบพี่กบมากินที่นี่แหละ
ไม่เคย
เนี่ยอร่อยมะกอกใส่เนี่ยอยู่บ้านก็เอามาเฉือนแล้วก็จิ้มเกลือหน่อยแล้วก็กินมันจะเหมือนชุ่มคอ
อืม
มะกอกเนี่ยอยู่บ้านเรากินใบกับส้มตำอืมเอาตำลูกใส่
อืมพี่เอาไปจิ้มน้ำพริกใบอ่อนๆอ่ะ
อือหือ ใบมัน
พี่ไม่รู้จักหรอกมะกอกแต่รู้ว่ามันหล่นเต็มอยู่
อืม
แต่แล้วเขาก็ไม่เคยทำกับข้าวให้กินนะเพิ่งมารู้ว่ามันทำอาหารได้
อื
ห่วย
ทำส้มตำเหรอ
ม
ห่วยอืมของแซ่บ
ไม่บอบอน้องบ่เคยน้องบ่เคย
อืม
ใส่ลาบเทาอาหารบ้านนอก
นะไม่เคยไม่เทาก็ไม่กิน
อืม บอกเนาะ
เทา
เวลามีลาบเทาเนี่ย เอาลาบเนื้อมาแลกก็ไม่เอา อืม
เทาพี่ก็ไม่กินมันเขียว
นี่นะคะ ขอบคุณหลายๆมากินข้าวแซ่บนำกันวันนี้นะอืมบรรยากาศแบบสุดยอด อืม
เบลเยียมมากินเขาซื้อเด้อเดี๋ยวกลับ
<laughs> อื
ว่าไอ้คนที่ช้าซื้อแหละ
ม โอ้โหแซ่บนะคะยายก้างติดคอนะ หายเป็นลมไหมยัง
มากินเขาซื้อเด้อไม่ได้มาให้หยัง
หายเป็นลมแล้ว
หายเป็นลมไหมยัง
รถมันติดเป็นลม
<laughs> อืม
ไม่ได้ชาร์จแบตเตอรี่พี่ปองเรา
เออ
สรุป
นะงอมเลี้ยงหลานกลางคืนด้วยล่ะโอเคบ๊ายบายพี่ปอง
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
อืม
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายแล้วจ้า ก่อนส่งกลับต้องแซบก่อนนะชีวิตติดแซบอืมไม่แซบอยู่ไม่ได้นะคะแซบทุกอย่างปากก็แซบอืม
อืม อืม